ยูเนสโก ได้ประกาศรับรองขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทที่จังหวัดอุดรธานี ขึ้นบัญชีมรดกโลกทางวัฒนธรรม โดยในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบหก ณ กรุงนิวเดลีที่ประเทศอินเดีย จะมีการประชุมรับรองอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทของอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เป็นมรดกโลกเร็วขึ้น เนื่องจากโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ คาดว่าจะพิจารณาในลำดับที่ หก ช่วงเช้าของการประชุม ทั้งนี้หลังจากอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ได้รับการพิจารณาเป็นมรดกโลก จะเป็นมรดกโลกแห่งที่ แปด ของประเทศไทย และแห่งที่ สอง ของจังหวัดอุดรธานี โดยอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนั้นนะครับ เป็นแหล่งรวบรวมสิ่งสำคัญ ทั้งทางด้านศิลปะวัฒนธรรม และทางด้านธรรมชาติเข้าด้วยกัน มานานนับพันปี จึงเป็นมรดกที่สำคัญที่ควรแก่การขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม